สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนต่อ USB นะครับ ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ อันนี้ติดกับ ตัวที่จับโทรศัพท์นะครับ นี่ครับมันจะมีสายออกตรงนี้ ไปดูวิธีการต่อกันเลยครับ โอเคครับนี่นะครับผมถอดเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ นี่ครับมันจะเป็นสายนี้นะครับ สายพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับอันนี้มันเป็น สายไฟสปอตไลท์ผมครับ มันจะเป็นสายนี้มานะครับเนี่ย สายเดียวนี่นะครับเราก็จะออกมาสองสาย ออกมาแดงกับดำนะครับ ดำก็เดี๋ยวไม่โฟกัสนะครับดำก็เอาลงกาวไปเลยครับ แดงครับส่วนแดงก็นี่ครับ เข้าสวิตช์กุญแจนะครับของผมเป็นเวฟ110ตัวใหม่มันจะเป็นสาย จำไม่ผิดน่าจะดำน้ำเงินนะครับ มันจะมีประมาณ4สายครับแล้วก็เสียบเข้าไปในสาย ดำน้ำเงินนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ผมจะไม่แกะให้ดูนะครับมันใส่ยากครับ นี่ครับแดงเข้าสายดำน้ำเงิน ของสวิตช์กุญแจนะครับ กาวนะครับ ไอ้สายดำนี่นะครับ สายดำนี่ลงกาวนะครับนี่ เข้ากับโครงเข้ากับน็อตตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้ตรงแต่ผมเข้ากับตรงกองนะครับมันง่ายดีเราก็เสียบเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็เอาน็อต ยึดเลยนะครับล็อก แค่นี้ครับเรียบร้อยครับ มันก็จะไม่ติดอัตโนมัตินะครับนอกจากเราจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ รถก็จะไม่ได้ล้างหน่อย นี่ครับเราก็เปิดดูนะครับมันจะมีไฟขึ้นนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับเนี่ย ก็คือชาร์จได้เลยนะครับ แล้วเราปิดนะครับก็จะดับ นี่นะครับ ต่อผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ มันป้องกัน ได้ด้วยนะครับแบบ ถ้าผ่านตัวแบตโดยตรงนี่มันแบบ ผมว่ามันน่าจะกินไฟนะครับ ผมเลยต่อผ่านสวิตช์กุญแจนะครับนี่ สายดำน้ำเงินนะครับ แล้วก็สายดำก็ลงกาวเลยครับ จบนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมันด้วยนะครับขอบคุณครับ